หาปลาเนาะตั้งแต่น้อยจนอายุปานนี้ล่ะแต่ก่อนมันก็หลายปลาแต่เดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าละมันบ่เป็นไปตามธรรมชาติคือเก่ามันก็เกิดจากเขื่อนจีนแด่เขื่อนไชยบุรีแด่แล้วก็เขื่อนแม่น้ำสาขาเขื่อนปากกระดิ่งแด่
There's a lot of evidence to point to the impacts of dams. The natural rise of the river that should happen during the wet season just isn't happening anymore. And the data show that that's happening because of dams.
หาปูหาปลามาแต่ก่อนมันก็หลายปลามันน้ำมันขึ้นมันลงตามธรรมชาติเนาะแต่ก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าละมันเปลี่ยนไปหลายน้ำมันก็ขึ้นมือนึงขึ้นตอนเช้าขึ้นตอนแลงแห้งก็มีมันบ่เป็นไปตามธรรมชาติปลามันก็สูญพันธุ์ไปหลายนี่มันหายไปก็ปลาว่าปลาพรปลาแกงปลาที่เคยมีออกจากน้ำกระดิ่งน้ำสาขาอยู่บ้านเฮาก็มันมันปลามันออกมาจากนี้เดี๋ยวนี้มันบ่มีละมันเบิดเบิดไป
There are multiples more species of fish in the Mekong than probably all the rivers in the United States combined. The Mekong produces thirteen times more fish than all of North America's rivers and lakes combined.
ปลาทุกมื้อนี้ก็ตัวใหญ่ๆแทบสิบ่มีเลยครับมีตัวน้อยๆก็จะมารู้ใหญ่ขึ้นมากอะพันธุ์ปลาใหญ่มันสิหายไปนะครับพันธุ์เหลือพันธุ์ปลาน้อยๆที่ประมาณอย่างน้อยก็โลหนึ่งสองโลแค่นี้พันธุ์เบิดใหญ่เท่านี้แต่ว่าบักสี่ห้าโลพันธุ์ที่เคยมีแต่เก่าหายไปเบิดปลาหนังบ่ค่อยเห็นเลยครับปลาเก็ดเนี่ยพอมีอยู่ปลาหนังเนี่ยอยากเบิดละผลกระทบจากเขื่อนนี่ก็คือปลามันสิหลงฤดูนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงบ่เป็นระยะเวลาบางที่ก็ขึ้นในน้ำทั้งที่ฝนบ่ตกก็ขึ้นจังซี่นะ
The region needs time to adjust and, and doesn't really have time on its side. You're looking at kind of a rapidly onset food security crisis that could play out in the future.